สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ อี พี นี้กลับมาพบกับมินจังเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วนะคะทุกคน ชื่อตอนว่าย่ำแย่ลงนั่นเองนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลย การทดสอบยอดนภาได้เข้าสู่ช่วงสุดท้าย และกระทั่งผู้ที่แข็งแกร่งเช่นหยางการที่ได้เข้าสู่ขั้นสุดยอดของนภาที่ห้า และห่างจากนภาที่หกเพียงครึ่งก้าวก็ยังรับรู้ได้ถึงแรงกดดันที่หนักหน่วง ในวันที่แปดแห่งการไล่ล่า ซึ่งนับเป็นวันที่ยี่สิบหกของการทดสอบ หยางการหอบหายใจเหงื่อเย็นเยียบปรากฏขึ้นที่หน้าผาก สัตว์อสูรเบื้องหลังเขานั้นเชื่องช้าเมื่อเทียบกับเขา ทว่าหลังจากที่ถูกไล่ล่ามามากกว่า เจ็ดถึงแปด วันติดต่อกัน กระทั่งเขาก็ไม่อาจที่จะทนรับมันไหว ก่อนที่เขาจะเข้ามาเขาได้เตรียมยามาไว้บางส่วน แต่แล้วหลังจากที่กินพวกมันอย่างต่อเนื่องผลของพวกมันก็ถดถอยลง บัดนี้สิ่งที่สำคัญไม่ใช่การฟื้นฟูพลังแต่เป็นชีวิตของเขา พลังฝึกตนของข้าสูงที่สุด บัดนี้คงไม่มีผู้ใดหลงเหลือแล้ว หยางก่านคิด ในตอนนี้ความเร็วของสัตว์อสูรโลหะทมิฬนั้นมากเกินกว่าที่ผู้ฝึกตนทั่วไปในนภาที่สี่คน เช่นเป่ยโม่ย และกวนเฉินคงออกไปแล้ว ทว่าหยางก่านไม่ต้องการที่จะออกไปเร็วเช่นนี้ เพราะว่าผ่านพ้นไปเพียง ยี่สิบหก วัน มันไม่แต่จะครบหนึ่งเดือน และจากคำของผู้อาวุโสหนึ่ง ผู้อาวุโสให้หยุนได้มีชีวิตรอดอยู่นานกว่าหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนงั้นเหรอ ข้าต้องมีชีวิตรอดอย่างน้อยหนึ่งเดือนเพื่อที่จะทำลายสถิติ ชายหนุ่มกัดฟันกอด แม้ว่าความต้องการของเขาจะรุนแรง พลังชีวิตภายในร่างของเขาก็ได้จางหายไปอย่างช้าๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไม่อาจจะอยู่ได้นานนัก ฟุบ ในช่วงเวลาหนึ่ง หยางก่านได้มองเห็นร่างร่างหนึ่ง ผู้ใดกัน หัวใจของชายหนุ่มกระตุก จะมีผู้ใดหลงเหลืออยู่ในการทดสอบนอกเหนือไปจากเขาได้ยังไง ร่างนั้นคือเด็กหนุ่มสีหน้าไร้อารมณ์ที่เขาคุ้นเคย พลังฝึกตนของเด็กหนุ่มผู้นั้นไม่ได้สูงส่ง แต่ทว่าความเร็วกลับมากมายยิ่ง น้ำเต้าสีเขียวได้ห้อยแขวนอยู่ที่อกของเขา ทั้งยังสวมใส่เสื้อผ้าสีเขียวและทอง ซึ่งปรากฏปีกคู่หนึ่งออกมาจากเบื้องหลัง สร้างความเร็วและความคล่องแคล่วที่มากกว่าให้แก่ผู้สวม เป่ยโม่ย ดวงตาของหยางการเบิกกว้าง ผู้ที่มานั้นเป็นเป่ยโม่ยจริงๆ ทั้งดวงของเด็กหนุ่มยังเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมที่สุดในบรรดาศิษย์ทั้งหมด เขาถูกส่งไปยังทางเข้าของสวนโบราณตั้งแต่เริ่มและค้นพบสมบัติมากมาย ชุดสีเขียวและทองบนร่างของเขานั้น เป็นสมบัติพิเศษที่จะทำให้ผู้สวมใส่สามารถลอยในอากาศได้เพียงแค่ใส่ปราณแท้ลงไป ในด้านของความเร็วนั้นเป่ยโม่ยอาจเทียบเท่าได้กับผู้ฝึกตนในนภาที่ห้า ทั้งเด็กหนุ่มสกุลเป่ยยังดูไม่เหนื่อยล้านัก ศิษย์พี่หยาง เป่ยโม่ยเหลือบมองไปยังหยางก่านอย่างไร้อารมณ์ก่อนจะวิ่งออกไปอีกทาง ภาพนั้นได้ทำให้หัวใจของหยางก่านสั่นสะท้าน มันยังคงมีผู้อื่นหลงเหลืออยู่ในการทดสอบ และสิ่งที่ทำให้ไม่อาจที่จะยอมรับได้นั้นก็คือ อีกคนดูจะผ่อนคลายซะยิ่งกว่าเขา ไม่ต้องการที่จะกล่าวถึงการทำลายสถิติของผู้อาวุโสให้หยุนเลย แค่การเป็นที่หนึ่งให้ได้ในรุ่นนี้ยังนับเป็นเรื่องยากแล้ว บัดนี้มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าสามารถทำได้ หยางกานสูดลมหายใจลึกและเปลี่ยนทิศทางไปยังหอคอย เขานั้นค่อนข้างคุ้นเคยกับหอคอย ทั้งมันยังมีสัตว์อสูรทรงพลังจำนวนมากที่นั่น รวมทั้งราชาสัตว์อสูรเหยาที่มีพลังเทียบเท่าได้กับขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริง ชายหนุ่มมีแผนที่จะดึงความสนใจของสัตว์อสูรโลหะทมิฬไปยังราชาสัตว์อสูรเหยาและให้ผู้ทั้งและให้ทั้งสองต่อสู้กัน แต่ทว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขากล้าที่จะทดลองอย่างง่ายๆ เพราะราชาสัตว์อสูรเหยานั้นมีข้อได้เปรียบ การโจมตีและความเร็วของมันไม่ได้ถูกควบคุมอยู่ เมื่อใดที่เขาถูกเพ่งเล็งโดยราชาสัตว์อสูรเหยา เขาจะถูกฆ่าในเสี้ยววินาที นอกจากนั้น ราชาสัตว์อสูรยังเป็นผู้นำของกองทัพสัตว์อสูร ซึ่งมีลูกน้องอยู่ในระดับนภาที่ห้า นภาที่หก และกระทั่งนภาที่เจ็ดแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ แต่ทว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ลูกสมุนส่วนมากจึงตายหรือหลบซ่อนตัวอยู่ อันตรายของแผนหยางกานจึงลดลงอย่างไม่รู้ตัว ไม่ช้าหยางกานก็ได้ล่อสัตว์อสูรโลหะทมิฬไปยังอาณาเขตของราชาอสูรเหยา ในตอนนี้เองที่ชายหนุ่มสูดลมหายใจลึกและตั้งสมาธิ ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจจะหมายถึงความตายก็ได้ อันตรายของราชาสัตว์อสูรเหยานั้นเหนือกว่าสัตว์อสูรโลหะทมิฬมากนัก เจ้าเฟิงเองก็รู้ว่ามีราชาสัตว์อสูรเหยาอยู่ตัวหนึ่ง แต่ทว่าเด็กหนุ่มไม่กล้าที่จะใช้แผนนี้ เพราะความเสี่ยงนั้นมันมากเกินไป ภายในป่า หอคอยสูงปรากฏเสียงหอนคำรามน่าพรั่นพรึงประการหนึ่งขึ้น จากนั้นสิงโตเพลิงสามเศียรก็พุ่งออกมา สิงโตเพลิงนั้นมีหัวสามหัวและลุกท่วมไปด้วยเปลวเพลิง กระทั่งก่อนที่มันจะเข้ามาใกล้ หยางกานก็รับรู้ได้ถึงความร้อนที่แผดเผาผิวกายของเขาแล้ว ข้าถูกพบเร็วยิ่ง หยางกานประหลาดใจ ห่างออกไปหลายลี้สิงโตเพลิงสามเศียรรับรู้ถึงการคงอยู่ของชายหนุ่ม แต่ทว่ามันไม่ได้ถูกดึงดูดไปโดยกลิ่นอายขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงของสัตว์อสูรโลหะทมิฬ หยางกานพลันล่าถอยไปยังสัตว์อสูรโลหะทมิฬ นี่นับเป็นการเคลื่อนไหวที่อันตรายอย่างมาก เมื่อมันหมายความว่าหยางกานอาจจะต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีของสัตว์อสูรทั้งโลหะทมิฬและราชาสัตว์อสูรเหยา แต่ทว่าจากทั้งสองนั้นความเร็วของสัตว์อสูรโลหะทมิฬเชื่องช้ากว่า ซึ่งหมายความว่ามันมีความเสี่ยงต่ำกว่า ไม่ช้าสิงโตเพลิงสามเศียรก็ตามมาทัน มันแสดงอำนาจของมันไปยังสัตว์อสูรโลหะทมิฬ แต่ทว่ากลับถูกเพิกเฉยจากอีกฝ่ายที่ให้ความสนใจเพียงแค่การไล่ล่าหยางกานเท่านั้น ราชาสัตว์อสูรเหยากราดเกรี้ยวอย่างหนัก มันคือราชาแห่งป่านี้ และไอ้ผู้รุกรานนี่กลับกล้าที่จะเมินเฉยมัน สำหรับตัวหยางกานนั้น มดปลวกนี้ได้ถูกลืมเลือนไป ชายหนุ่มวิ่งสลับซ้ายขวาโดยที่มีสัตว์อสูรโลหะทมิฬไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดที่ด้านหลัง โดยที่มีราชาสัตว์อสูรเหยาไล่ตามมาอีกที พลังป้องกันของสัตว์อสูรโลหะทมิฬนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มันรับการโจมตีจำนวนมากจากราชาสัตว์อสูรเหยา แต่ทว่ายังไม่ได้รับบาดเจ็บมากมายนัก เพลิงสวรรค์พิโรธ ราชาสัตว์อสูรเหยาใช้การโจมตีสุดท้ายของมันและส่งเปลวเพลิงออกจากศีรษะทั้งสามของมัน เปลวเพลิงทั้งสามรวมตัวกันและพุ่งตรงไปยังสัตว์อสูรโลหะทมิฬ รูไหม้เกรียมขนาดเท่าครึ่งลูกฟุตบอลปรากฏขึ้นที่พื้นพร้อมกับเสียงตูม หยางกานอยู่ห่างออกไปหนึ่งลี้ แต่ทว่ายังคงได้รับบาดเจ็บเล็กๆจากลำแสงนั้น โชคดีที่ความเสี่ยงนี้ได้รับการตอบแทน หนึ่งในปีกและขาของสัตว์อสูรโลหะทมิฬหักลงจากการโจมตีนั้น มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่มันจะถูกจัดการโดยราชาสัตว์อสูรเหยา ชายหนุ่มไม่กล้าที่จะลังเลและพลันพุ่งตัวออกไป เพื่อหลีกเลี่ยงการไล่ล่าของราชาสัตว์อสูรเหยา หลังจากที่มันจัดการสัตว์อสูรโลหะทมิฬแล้ว ไม่มีผู้ใดสามารถมีชีวิตรอดไปจากการไล่ล่าของสิ่งมีชีวิตในขอบเขตจิตวิญญาณที่แท้จริงไปได้ ในเวลาสองวันต่อมา หยางกานสามารถหลบหนีออกมาได้สำเร็จ การเสี่ยงนี้คุ้มค่า ข้าจัดการสัตว์อสูรโลหะทมิฬได้ หยางกานพ่นลมหายใจยาวเหยียดพร้อมกับที่ประกายความตื่นเต้นและภูมิใจปรากฏขึ้นในดวงตา ชายหนุ่มไม่รู้ว่าเขานั้นไม่ใช่คนแรกที่มีแผนเช่นนี้ น่าสงสัยนักว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้น หากเขารู้ว่ามีผู้อื่นที่ได้ฆ่าสัตว์อสูรก่อนหน้าหลายวันโดยที่เสียแรงน้อยกว่านัก เพราะว่าก่อนที่หยางกานจะได้มีความสุขเป็นเวลาสองวัน อันตรายก็ได้เข้าใกล้เขาอีกครั้ง ในวันที่ สิบเอ็ด ของการไล่ล่า ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ของการทดสอบ ประตูสีขาวเจิดจ้าได้เปิดออกห่างออกไปสิบหลา พร้อมกับร่างเรือนรางที่ออกมาจากประตูนั้น อะไรกัน ร่างของหยางกานแข็งค้างในขณะที่เขาอุทานออกมา เหตุใดจึงมีอีกตัวกัน หนี หยางกานตัดสินใจที่จะหลบหนีในเสี้ยววินาที แม้ว่าสัตว์อสูรโลหะทมิฬจะยังไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ก็ตาม กลิ่นอายที่ออกมาจากร่างของสัตว์อสูรโลหะทมิฬนั้นเหมือนกับตัวก่อน แต่ทว่าความเร็วของมันกลับเริ่มต้นที่นภาที่สี่โดยตรง ห้องสมบัติภายในปราสาท เจ้าเฟิงใช้ฝ่ามือวายุอัศนีของเขาและโจมตีค่ายกลอย่างต่อเนื่อง ค่ายกลป้องกันนั้นได้หายไปกว่าครึ่งแล้ว ค่ายกลจะพังลงในอีกสองวัน เด็กหนุ่มตระกูลเจ้า แย้มยิ้มรอยยิ้มออกมาในขณะที่มองไปยังไข่ภายใน เขากำลังคิดว่ามันคือไข่ของสิ่งใด หรือมันจะเป็นสัตว์โบราณในตำนานหรือไม่ มีบางคนที่ได้รับไข่ หรือสัตว์เกิดใหม่ที่ใช้เป็นพาหนะหรือเลี้ยงดู สัตว์เลี้ยงบางตัวกระทั่งมีพลังต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมจนกระทั่งสามารถต่อสู้ด้วยตนเองได้ มันได้มีอินทรีที่เท่าทองยักษ์ ซึ่งสามารถขนผู้คนจำนวนมากได้ภายในครั้งเดียว ทั้งมันยังสามารถฆ่าผู้ฝึกตนในนภาที่หกและเจ็ดแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณได้ ทันใดนั้นกลิ่นอายน่าสะพรึงพรึงก็ได้ครอบคลุมร่างของเจ้าเฟิง ราวกับว่าบางสิ่งได้จับจ้องมายังเขา ความรู้สึกนี้นับว่าคุ้นเคยนัก ประตูสีขาวสว่างจ้าปรากฏขึ้นนอกห้องสมบัติพร้อมกับร่างเรือนรางร่างหนึ่ง อะไรกัน ยังมีอีกงั้นเหรอ เจ้าเฟิงตะลึงงัน เมื่อคำนวณเวลาแล้วมันก็เป็นเวลาสิบวันนับตั้งแต่เริ่มต้นการไล่ล่า สิบวันนี่คือข้อมูลที่สำคัญ ทุกๆสิบวัน มันจะมีสัตว์อสูรโลหะทมิฬเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งตัว และนี่ก็คือวันที่สามสิบ เจ้าเฟิงอาจจะจัดการสัตว์อสูรโลหะทมิฬหนึ่งตัวได้ แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านพ้นไปความยากก็เพิ่มสูงขึ้น ห้องสมบัติสั่นสะท้านเล็กๆ เมื่อการโจมตีของสัตว์อสูรโลหะทมิฬปะทะเข้ากับค่ายกล ขนาดของมันนั้นเทียบเท่าได้กับตึกสามชั้น และไม่อาจที่จะเข้าไปภายในห้องสมบัติได้ แต่ทว่าการโจมตีธรรมดาธรรมดาของมันนั้นก็ได้พังน้ำแข็งใกล้ๆทางเข้าไปแล้ว เพียงแค่เศษเสี้ยวพลังที่เข้าไปภายในห้องสมบัติ เขาว่าเกือบจะทำให้เด็กหนุ่มตระกูลเจ้าต้องกระอักโลหิต เมื่อมันสามารถทลายทางเข้าออกได้จริงๆ เขาก็คงต้องตายตก นี่ เจ้าเฟิงกลับกลายเป็นร่างโปร่งใสสีครามในเสี้ยววินาที สร้างคลื่นกระแทกออกในขณะที่พุ่งตัวออกจากห้องสมบัติ ฟุบ ร่างของเด็กหนุ่มทิ้งร่องรอยสีครามจางเอาไว้บนท้องฟ้าเป็นสัญลักษณ์ว่าเจ้าเฟิงได้ใช้พลังแห่งสายเลือดของเขาจนถึงขีดสุด ในเวลาเสี้ยววินาทีสั้นๆ ความเร็วที่ระเบิดออกของเด็กหนุ่มนั้นเทียบเท่าได้กับผู้ฝึกตนในนภาที่หกแห่งขอบเขตก่อกำเนิดปราณ เขาพลิ้วกายลงบนหลังคาตรงข้ามกับห้องสมบัติ ในที่สุดเขาก็หนีออกมาได้ ความเร็วของเจ้านี่เทียบเท่าได้กับนภาที่สี่และมันเพิ่งจะออกมา เจ้าเฟิงสูดลมหายใจลึก เด็กหนุ่มล่อสัตว์อสูรโลหะทมิฬไปยังบ่อน้ำเยือกแข็งโดยไร้ซึ่งความลังเล สี่ชั่วโมงต่อมา อุณหภูมิของทั่วทั้งเกาะพรมแดนนภาได้ลดลงจนถึงจุดที่กระทั่งผู้ฝึกตนในนภาที่สี่ยังรู้สึกหนาวเย็น บัดซบอะไรกัน อุณหภูมิลดลงอีกแล้วงั้นเหรอ ห่างออกไปหนึ่งร้อยลี้สีหน้าของเป่ยโม่ยแปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด และเบื้องหลังของเป่ยโม่ยนั้นปรากฏร่างของสัตว์อสูรสองตัวไล่ล่ามาในทิศทางที่ต่างกัน ในเวลาเดียวกันเจ้าเฟิงเหลือบมองไปยังบ่อน้ำเยือกแข็งพึมพำกับตนเองอีกด้วย มันสามารถผนึกสัตว์อสูรได้เพียงสองตัวเท่านั้น พื้นที่ใกล้เคียงกับผลึกหยาดน้ำตาสีน้ำเงินได้ถูกครอบครองโดยภูเขาน้ำแข็งขนาดเล็กสองลูก มันไม่อาจที่จะแช่แข็งสัตว์อสูรโลหะทมิฬอีกตัวได้เมื่อมันไม่อาจที่จะเข้าไปใกล้ได้ถึงเพียงนั้น ในเวลาเดียวกัน อุณหภูมิก็ได้ลดลงจนถึงจุดที่กระทั่งผู้ฝึกตนในนภาที่สี่ยังรับรู้ได้ถึงความหนาวเย็น หากมันย่ำแย่ลงไปกว่านี้ จากเด็กหนุ่มตระกูลเจ้าจึงพลิ้วกายกลับไปยังห้องสมบัติด้วยความเร็วสูงสุด หลังจากจัดการสัตว์อสูรโลหะทมิฬตัวที่สองได้ เขาก็จะมีเวลาเพียงสิบวันในการนำไข่ออกมา จบกันไปแล้วนะคะกับ อี พี นี้นะคะทุกคนก็ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันต่อเนาะ